สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน
วันนี้เราจะมารีวิวน้ำใสลูก
เออเราจะมาทดลองซิว่าถ้าเอาน้ำใส่ไปในรูตรงเนี้ย แล้วมันจะมีตัวอะไรออกมาไหม
มาแล้ว ตัวตะขาบ
ลองดูลองดูลองดูนะ
หยุดก่อน เอาไม่พอ
ลองดูนะ
ไม่มี
ว้าวว้าวมาแล้ว อยู่ไปลากสายยางมาให้หน่อยเร็ว ดูดิ
ลุงมนได้แล้ว
เอาสายยางมาเร็วสายยางมาเร็ว เอาสายยางมา เอาสายยางมา เอาไปเปิดน้ำทีนี้
มันจะเป็นตัวอะไร
ไม่ต้องใส่ขวดก็ได้
มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างใน
เปิดเบาๆ อุ้ย เป็นไง เป็นไงล่ะ
ไหน
โอ้โห
ไหน
ดูดิ อุ้ย อุ้ย นี่ไง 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 มีตัวอะไรออกมา เอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่
เอาไหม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 
นั่นไง
โอ้ยออกมาแล้ว นี่ไง นี่ไง
นี่
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
จับได้
โอ้ย ไม่ได้ มันจะดีดเอา
แม่มัน
โอ้โห
แม่มันแม่มัน
นี่ไง ตัวใหญ่บะเอฟ่เลยโอ้โหเขามีสองรูนะเนี่ยเขาออกรูนี้
แม แม่นั่นมันแม่มัน
เราเอาน้ำใส่รูนี้แต่เขาออกรูนี้
แม่จ๋ามันกลับวัดได้ในเรือแล้ว
เราเอาน้ำใส่รูนี้ แต่ว่ามันออกมารูนี้ ไปยัง ไปไหนแล้ว เดินไปแล้ว
มันกลับบ้านไปแล้ว
บ้านไปแล้ว
แม่